สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์ gingpaiพยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะวันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงประจำเดือนเมษายน 2564 นะคะเป็นดวงภาพรวมก่อนนะคะแล้วก็จะตามด้วยเรื่องของความรักซึ่งเราจะมาเจาะความรัก ในเรื่องของ แบ่งเป็น3สถานะนะสถานะคนโสดสถานะคนที่ความรักไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่แล้วแต่เราจะมาดูภาพรวมของดวง เดือนเมษายนของชาวกันก่อนนะคะ อาจารย์จะใช้ไพ่12 ใบนะคะ ได้ไพ่5ดาบนะคะ ใบที่2 7ไม้เท้า ใบที่3อัศวินไม้ ใบที่4นะคะราชินีถ้วย ใบที่5 8ไม้เท้าค่ะใบที่6 7ถ้วยค่ะ ใบที่7นะคะ เด็กถือดาบใบที่8นะคะได้ไพ่9ดาบ ใบที่9ได้ไพ่เดอะซันใบที่10ค่ะ ได้ไพ่1ไม้เท้าใบที่11ได้ไพ่10ดาบใบที่12ได้ไพ่เดอะ แฮงแมน ไพ่พลังงานใบแรกของชาวราศีกันย์นะคะได้ไพ่5ดาบ และไพ่ขยายเป็นเดอะแฮงแมนด้านหลังเป็น3ดาบนี้ถ้าเตือนนะคะอาจารย์เตือนในเรื่องของ สุขภาพ นะคะเพราะว่าดูไพ่น่าจะเป็นปัญหาอยู่ไพ่ตำแหน่งสุขภาพตำแหน่ง มรณะตำแหน่งที่8เนี่ยเป็นไพ่9ดาบนะคะบางท่านอาจจะ อาจารย์แนะนำนะใครที่มีปัญหาพวกนิ่วในถุงน้ำดีหรือซีสต์เนื้องอกอะไรประมาณนี้นะให้รีบจัดการเลยนะคะท่านยังปลอดภัยนะไพ่10ดาบอาจจะแปลว่ามีเกณฑ์ผ่าตัดได้นะคะไม่ต้องกังวลนะคะไพ่5ดาบ ท่านสามารถที่จะทำการรักษาได้หายขาดนะคะถ้าใครมีปัญหาสุขภาพอยู่นะคะ และบางท่านก็อาจจะเป็นเรื่องของ กระดูกอะค่ะ กล้ามเนื้อกระดูกกล้ามเนื้อมีปัญหาด้วยอันนี้ต้องหา หมอพบแพทย์นะคะก็สามารถที่จะรักษาให้ท่านดีขึ้นได้นะคะ ที่ตำแหน่งช่วยเหลือก็คือตำแหน่งสุภะนะคะคือตำแหน่งไพ่เดอะซันนะคะ เพราะนั้นในความหมายสุภะคือความดีงามสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นเป็นไพ่เดอะซันเทพเทวดาคุ้มครองอยู่แล้วไม่มีอะไรอันตรายถ้าใครเจอปัญหาอยู่นะคะ สามารถที่จะจัดการแบบนี้นะคะหรือท่านอาจจะ เขาเรียกว่าแก้ดวงโดยการบริจาคเลือดบริจาคโลงศพปล่อยปลานะคะ อันนี้จะช่วย แบบเหมือนการเขาเรียกว่าสะเดาะเคราะห์อย่างหนึ่งนะคะ ที่มีปัญหา ในเรื่องสุขภาพที่อาจารย์มองเห็นนะคะ ต่อไปค่ะขอพูดในเรื่องงานค่ะในเรื่องงานเนี่ย เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ใครก็ตามที่อยู่ในช่วงของความอึดอัดในเรื่องของการงาน เบื่อเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะทำมานานละอยู่ตรงนี้แบบ อาจจะเป็น10 ปีแล้วก็ได้บางท่านนะคะก็มีความรู้สึกว่า มันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ตัวเองนะอาจจะบางคนอาจจะคิดลาออกเพื่อไป เปิดธุรกิจส่วนตัวนะถามว่าทำได้ไหมนะคะในตำแหน่งการลงทุนนะคะบุตตะฮะเป็นไพ่8ไม้เท้าและก็ตำแหน่งกัมมะเป็น1ไม้เท้าซะด้วย อันเนี้ยก็ถือว่าตัดสินใจได้นะคะไพ่ขยายตำแหน่งกัมมะสุภะเป็นเดอะซันแปลว่าชื่อเสียงความสำเร็จ ถ้าท่านคิดจะลงทุนหรือเปิดธุรกิจใหม่สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ในแง่ของถ้าไม่แปลการลงทุนท่านก็เปลี่ยนงานนั่นแหละค่ะท่านมีเป้าหมายที่จะโยกย้ายที่จะมูฟ นะคะ10 ดาบก็แปลว่าการจบปัญหาได้นะคะในที่เดิมแล้วเราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีขึ้นสำหรับท่านน่ะที่อาจารย์มองเห็นเนี่ยท่านจะเห็นไพ่สวยงามนะคะ1ไม้เท้ากับไพ่เดอะซันนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่างานเนี่ยถ้าเราตัดสินใจแล้วก็ไม่ผิดพลาดหรอกค่ะเคลียร์ได้อันนี้นะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะ ถ้าเป็นการเรียนก็ความหมายเดียวกันนะเรียนจบการศึกษาได้หรือใครที่คิดอยากย้ายคณะย้ายมหาลัย อยู่ที่เดิมอึดอัดนี่ก็ได้เหมือนกันสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ โอเคค่ะในเรื่องของการเงินเป็น7ไม้เท้า7ไม้เท้านี่หมายถึงการต่อสู้ดิ้นรนถ้าเรื่องการเงินก็แปลว่าท่านต้องเหนื่อยในการหานั่นแหละค่ะมัน คงไม่ได้แปลว่าลาภลอยนะคะไพ่7ไม้เท้าอาจจะแปลว่าได้จากความสามารถ ได้จากความขยันขันแข็งความมุมานะของท่านเอง ท่านจะมีรายได้ดีๆเข้ามาเพราะไพ่ถึงลัคนาคือเดอะซันนะคะทุ่มเทจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งการดีลงานการสื่อสารกับสังคมก็ถือว่าใช้ได้เลยเป็นไพ่ อัศวินไม้เท้านะคะความโดดเด่น ความเก่งงานความสามารถของท่านนั่นแหละหนึ่งไม้เท้ากับอัศวินไม้นะคะ ท่านได้รับการยอมรับอยู่แล้ว เต็มที่เลยค่ะโชว์ผลงานเต็มที่คุยนำเสนออะไรที่เราคิดว่าเราถนัด เอาไปนำเสนอ นะคะท่านจะขายสินค้าได้ท่านจะได้ยอดได้ออเดอร์เข้ามาเป็นรายได้เข้ามาได้อย่างแน่นอนในตำแหน่งที่อยู่อาศัยเป็นไพ่ราชินีถ้วย บ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบางท่านก็บูชาองค์พระแม่อุมาก็ได้นะพระแม่ลักษมีเจ้าแม่กวนอิมนะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองที่บ้านเป็นองค์เทพผู้หญิงนะ คุณแม่สุขภาพแข็งแรงครอบครัวก็รักใคร่กันดีไม่มีปัญหานะคะในตำแหน่งลูกน้องบริวารหรือลูกท่านถ้าใครมีบุตรแล้วก็ถือว่าดีมากที่ไพ่8ไม้เท้าในตำแหน่งศัตรูไม่มีศัตรูนะคะไม่มีใครคิดทำร้ายอะไรนะคะเพราะเป็นไพ่7ถ้วย ในตำแหน่งความรักเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะใครที่แต่งงานหรือมีครอบครัวอยู่แล้วก็ถือว่าครอบครัวยังมั่นคงต่อกันนะคะไพ่เด็กถือดาบไพ่ใบนี้เป็นภาพ ให้บรรยากาศสวยงามนะคะไม่ได้แปลถึงความ อะไรอะความมีปัญหานะคะอาจจะมองว่าถ้าอยู่ไกลกันจะมีการส่งข่าว การพูดคุยการแชทกันอยู่นะมีการสื่อสารถึงกันตลอดนั่นเอง มองภาพรวมก็ถือว่าใช้ได้นะคะอาจจะมีประเด็นแค่ที่อาจารย์พูดไปในเรื่องของ สุขภาพนะคะขอไพ่นำดวงให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ท่านได้หมายเลข13กับหมายเลข9นะ139 913ประมาณนี้หมายเลขของท่านนะคะเรื่องราวนะ ในหน้าไพ่นะคะอาจจะบอกว่าอะไรก็ตามที่ ไม่ควรพูดเราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูด คือไพ่เหมือนจะบอกว่าจะทำอะไรให้คิดก่อนพูดไม่ได้พูดก่อนที่จะคิดที่จะทำ นะคะให้คิดให้ดีก่อนค่อยพูดไพ่จะบอกประมาณนั้นนะคะมีเรื่องอะไรเราก็ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะคะแล้วก็ไพ่หมายเลข9สื่อถึงการเดินทางการผ่านปัญหาอุปสรรคได้ถึงแม้ว่าไพ่นี้อาจจะเป็นประเด็นความขัดแย้งความไม่เข้าใจอะไรกับใครแต่ท่านสามารถที่จะแก้ไขด้วยตัวท่านเองได้นะคะไพ่ ลากกระเป๋าการมูฟการเดินไปมีภาพเครื่องบินแปลว่าท่านคงได้เดินทางไกลได้ด้วย นะคะอะไรที่มีปัญหาอยู่สามารถที่จะผ่านเพราะไพ่นี้คือก้าวข้ามปัญหานั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูแนวเรื่องของ ความรักกันนะคะ ขอพูดสถานะคนไม่ชัดเจนก่อนนะคะ ดูตัวท่านก่อนท่านได้ราชาไม้ราชาถ้วย ควีนไพ่บุคคลขึ้น3ใบเลยนะคะ10 เหรียญ3ใบ3บุคลิกซะด้วย นะคะ อาจารย์มองในเรื่องของความรักเนี่ย กรณีสถานะไม่ชัดเจนนะบางท่านอาจจะมีคู่ของตัวเองอยู่แล้วนะคนของตัวเองอยู่แล้วแต่แล้วอาจจะมีใครบางคนเข้ามาแทรก ตัวท่านเองอาจจะปลื้มใครบางคนที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาคนนั้นทำไมเอาอกเอาใจเก่งจังทำไมเขาเข้าใจเราทุกเรื่องเรามีความรู้สึกเผลอไผ เหมือนมี ใจให้ใครสักคนอยู่แต่เขาคนนั้นก็อาจจะมีพันธะเราก็มีพันธะนะมีคนของตัวเองอ่ะจะแต่งหรือไม่แต่งก็เหมือนมี คนตัวเองที่คุยกันมานานแล้วอาจารย์มองความสัมพันธ์เป็นประมาณนี้นะก็คือท่านก็ไม่สามารถที่ชัดเจนกับเขาเขาก็ไม่สามารถที่จะชัดเจนกับท่านแต่สิ่งหนึ่งที่มีในไพ่ก็คือมิตรภาพความรู้สึกดีๆบางทีท่านก็ไม่ได้อยากที่จะก้าวไกลไปมากกว่านั้นนะ ท่านต้องการแค่ความรัก ความเข้าใจอ่ะไม่ได้แปลว่าการมีซัมติงซะด้วยนะในไพ่อ่ะท่านก็รู้ว่าเขาก็มีคนของเขา ท่านก็รู้แก่ใจว่าท่านก็มีคนของท่านอะไรประมาณนี้อ่ะชาวกันที่อาจารย์มองเห็นนะเนี่ย เหมือนขอได้แค่รัก ขอแค่มิตรภาพขอความเป็นเพื่อนแค่นั้นเองก็คือจะไม่ชัดเจนก็ไม่ได้เห็นจะแคร์อะไรประมาณนี้ ขอแค่ อย่าแบบ อย่าทิ้งฉันไปอย่าไปจากฉันอย่าไปจากผมเราเป็นมิตรภาพกันแบบนี้แหละอะไรประมาณนี้นี่คือความรู้สึกของชาวกันย์คนที่ไม่ชัดเจนนะที่อาจารย์มองเห็นเอาดูฝั่งเขาคนนั้นที่ท่าน ปลื้มกันอยู่ แต่ไม่สามารถชัดเจนกันได้เพราะรู้อยู่แล้วปัญหาคืออะไร เขาคิดยังไง Judgment Temperance ราชินีดาบ ไพ่เดท คือถ้ามองเขาคนนั้นนะคะไพ่ Judgment เนี่ยก็คือการ เขาเรียกว่าการ ปรับความเข้าใจกันได้นะ Temperance Judgment เหมือนเขาก็รู้ว่า พลังงานบางอย่างระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันถึงกันอยู่แล้วแต่แล้วด้วยความ เขาเองอาจจะไม่สบายใจอ่ะ ในสิ่งที่ ต่างคนต่างก็มีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะเหมือนอยากจะตัดจบอะ ราชินีดาบกับไพ่เดทอ่ะ เขาเหมือนอยากจะตัดจบตัดให้จบ แต่จบแบบเจ็บปวด แบบตัวเองก็เจ็บ นะคะ จะตัดก็เจ็บอะไรประมาณนี้เลยนะคะ แล้วตกลงจะจบกันจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ จะยังมีท่านเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพเหมือนที่ท่านต้องการ หรือเขาจะไปจริงๆขอขยายความเพิ่มนะ ในความคิดที่เขาจะทำ ตกลงแล้วเขาจะทำจริงไหมที่เขาคิด ทำได้ซะที่ไหนอ่ะ อัศวินเหรียญ2ถ้วย เดอะซันว้าว ทำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะถ้าทำเขาก็เหมือนตายทั้งเป็นเลย ไพ่เดทกับ10ดาบนะคะ เหมือนตายทั้งเป็นเขาอยู่อย่างไม่มีท่านได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับชู้ทางใจอ่ะ ท่านกับเขาเป็นชู้ทางใจกันนะคะ ไม่ได้ทางกายนะ มันเป็นความรู้สึก ที่ผูกพันกัน ไพ่2ถ้วย ไพ่เดอะซัน แต่เจอกันเมื่อมันสายเกินไปนั่นเอง เป็นได้แค่ชู้ทางใจ โอเค ดูคนโสดบ้างค่ะ คนโสด ว้าว ดีมากเลย 10 ถ้วย The Hermit บางคนจะได้คู่ทางไกลนะ เป็นคนมีฐานะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นคนใจดี มีเมตตา อายุมากกว่า อาจจะเป็นคนละจังหวัดหรือคนละประเทศ อาจจะเป็นสหรัฐอเมริกา อินเดีย ดูไบ อะไรก็ว่าไป มีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นสูง นะคนนั้นอาจจะมีตำหนิมาก่อนแต่เลิกแล้ว เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายถ้าผู้ชายก็ต้องบอกว่าเป็นแม่ม่าย เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเป็นอยู่ที่ดีที่ท่านจะเจอ และเป็นความรักเกิดขึ้นพัฒนาที่ค่อนข้างเร็วมาก 10 ถ้วย เป็นคู่บุญบารมีที่จะได้เจอ อุ้ยขอให้คนโสดสมหวังเหมือนที่ไพ่ขึ้นด้วยเถิด นะคะ ท่านอาจจะเจอชาวราศีกันย์ หรือชาวธาตุน้ำหรือคนที่เกิดวันอังคารวันศุกร์ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดนะ โอเคเรามาดูคน มีคู่อยู่แล้วบ้าง มีคนของตัวเองอยู่แล้วแบบที่มั่นคงนะ ความรักท่านเป็นยังไง8 เหรียญก็ยังมั่นคงต่อกันก็ยังรักกันแบบดูดดื่มอยู่แหละ3ถ้วย อัศวินดาบนะ อาจารย์มองมีพลังงานของความแบบ ความรักที่มันมากมาย คือไพ่อัศวินดาบไม่แปลเสียนะไพ่อื่นดีหมด เพราะฉะนั้นมันแปลว่า ไม่เฉยอะท่านมีความรู้สึกอยู่ใกล้กันก็ยังมีพลังงานที่อยากเข้าหากันตลอด มีความรู้สึกแบบรักมากขึ้น ไม่ได้น้อยลงไปเลยมากขึ้นมากขึ้นในแต่ละวันนะคะพลังงานมันเต็ม เต็มแล้วก็ยังล้นด้วยซ้ำอาจารย์มองนะสำหรับคนมีคู่ถือว่าดีมากๆนะคะ โอเคขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ